นุ้ยจะใส่พริกสดกับพริกแห้งรวมกันเลยค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะพริก ครกนี้จะใส่กระเทียมด้วยนะคะ แต่ถ้าตำขายไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ส้มตำจางเร็วนะคะ ใครแพ้ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ปริมาณตามชอบค่ะ นุ้ยใส่หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกของร้านส้มตำบ้านนาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกสามช้อนตวงค่ะ หรือถ้าใครเป็นทัพพีก็ใส่สามทัพพีค่ะ นุ้ยไม่ใส่น้ำปลานะคะ จะเน้นความนัวจากน้ำปลาร้าค่ะ ขึ้นอยู่กับคนรับประทานเลยค่ะ ปรุงตามใจชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเผ็ดยังไงก็ใส่ได้ตามชอบค่ะ ใส่มะเขือเทศสีดาสองลูกพอค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศสีดาลูกใหญ่มาก ความเหมาะสมเลยนะคะ เพื่อจะไปตัดสีสันกับส้มตำของเราค่ะ มะนาวแป้นพิจิตรเหมือนเดิมค่ะ ทำไมถึงใช้มะนาวแป้นพิจิตร เพราะว่ามะนาวแป้นพิจิตรจะมีเปลือกสีเขียว เวลาใส่กับส้มตำแล้วจะทำให้ส้มตำมีสีสันน่ารับประทานนะคะ มะละกอก็ใส่พอดีกับขนาดหนึ่งจานนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ มันจะได้ฉ่ำน้ำส้มตำเนาะ ตามด้วยแครอทเหมือนเดิมค่ะ ส้มตำจะได้ตัดเขียวส้มขาวแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวก็ไม่ต้องใส่ ใส่ปริมาณที่พอดีนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่ปูม้าค่ะ ใครจะใช้เป็นปูเค็มก็ได้นะคะ แต่ถ้าปูเค็มต้องลดปลาร้าลงนะคะ เพราะปูเค็มมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ปูเค็มต้องนำมาล้างก่อนเอามาตำนะคะ ตามด้วยปลาร้าปลากระดี่ค่ะ ปลาร้าปลากระดี่หนูจะแยกเอาไว้ให้ลูกค้านะคะ จะซื้อมาต่างหากค่ะ ซื้อมาเป็นตัวๆ แล้วก็ก่อนจะนำมาตำก็จะนำมาล้างก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าเขาอยากได้ชิ้นปลาร้าเนาะ สำหรับคนที่ชอบฉีกสายฉีก เสร็จแล้วค่ะ มาตักใส่จานกันเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นส้มตำปูปลาร้าในราคา เพิ่มมูลค่าได้แล้วค่ะ จากตำปูปลาร้าสามสิบบาท ถ้าเป็นปูม้าก็ขาย เจ็ดสิบถึงร้อยเลยนะคะ ราคาขึ้นแต่พื้นที่นะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่ซื้อมาค่ะ ราคาไม่ตายตัวนะคะ กำหนดตามพื้นที่แล้วก็ราคาของวัตถุดิบของแต่ละครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารับประทานหรือเปล่าเอ่ย ตำปูปลาร้าสไตล์ส้มตำบ้านนาค่ะ ตำปูปลาร้าปูม้าปลากระดี่จ้า ปลาร้าเป็นตัวตัวเราไว้แถมให้กับลูกค้าที่ชอบกินปลาร้าดิบนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเราก็ใส่แค่ปลาร้าต้มสุกค่ะคลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า